ชุดห้องนอนที่ขายดีที่สุดชุดห้องนอน Minimal นะคะ ชุดนี้ประกอบไปด้วยเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ และหัวเตียงนะคะก็จะมีความหนาค่ะ สามารถวางของได้ด้วยนะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็น สาม บานเปิดค่ะ ที่มีขนาดกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ ตกแต่งด้วยคิ้วไม้นะคะ และด้านล่างนะคะ ก็จะมีลิ้นชัก สอง ลิ้นชักเลยนะคะ มือจับก็ดีไซน์สวย เปิดใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ด้านในนะคะคือกว้างมาก มีทั้งแขวนบน แขวนล่าง แล้วก็แขวนยาวด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งก็มาพร้อมกับสตูลนะคะ ที่กว้างถึง หนึ่ง เมตรเลยนะคะ มีชั้นวางของเยอะมาก และยังมีลิ้นชักอีกหนึ่งลิ้นชักค่ะ ด้านล่างก็จะมีตู้เปิดเก็บของหนึ่งบานเปิดค่ะ มาพร้อมกับสตูลนั่งหนึ่งตัวเลยนะคะ ทั้งเซตนะคะ ราคาโปรโมชั่นเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมที่นอนนะคะ